สวัสดีครับ เคยสงสัยไหมครับว่าจิตของเราทำงานอย่างไร มันเป็นเพียงอวัยวะที่ใช้คิด หรือมันมีพลังที่ซับซ้อนกว่านั้น ในยุคที่โลกเต็มไปด้วยความวุ่นวายและสิ่งเร้า การฝึกฝนจิตใจจึงไม่ใช่เรื่องของนักบวชอีกต่อไป แต่เป็นเครื่องมือสำคัญสำหรับทุกคนที่ต้องการความสงบและเข้าใจตัวเองอย่างแท้จริง วันนี้เราจะพาคุณเจาะลึกไปในโลกของกรรมฐาน หรือที่นักวิทยาศาสตร์ในยุคนี้อาจจะเรียกว่า mental training ตามหลักพระพุทธศาสนาเถรวาท ซึ่งเป็นระบบที่ละเอียดและครอบคลุมอย่างน่าทึ่ง การงานของจิตที่ชื่อว่ากรรมฐาน ในภาษาบาลีคำว่ากรรมฐานไม่ได้แปลว่าการนั่งสมาธิเพียงอย่างเดียว แต่หมายถึงที่ตั้งแห่งการทำงานของจิต หรือสิ่งที่ใช้เป็นอารมณ์ในการเจริญภาวนา ฟังดูเหมือนเป็นงาน แต่ก็เป็นงานที่ละเอียดอ่อน และต้องใช้ความเพียรอย่างยิ่งยวด มันคือกระบวนการฝึกฝนจิตใจให้มีทิศทางที่ชัดเจน เพื่อสร้างผลลัพธ์ทางธรรมที่ต้องการ ลองนึกภาพตามนะครับ ในยุคสมัยใหม่นี้ เรามักจะฝึกร่างกายในยิมเพื่อเพิ่มกล้ามเนื้อ และสร้างความแข็งแกร่งทางกายภาพ แต่กรรมฐานคือยิมของจิตใจ ที่เราเข้าไปเพื่อฝึกกล้ามเนื้อสติและสมาธิให้แข็งแกร่งขึ้น เพื่อให้จิตของเราไม่ถูกกิเลสครอบงำได้ง่าย ๆ การฝึกนี้ประกอบด้วยหลัก สาม ประการคือ อาตาปี ความเพียรเผากิเลส สติมา มีสติระลึกอยู่เสมอ และสัมปชาโน มีความรู้ตัวตลอดเวลา กรรมฐานแบ่งออกเป็น สอง ประเภทหลักคือ สมถกรรมฐาน การฝึกฝนเพื่อสร้างความสงบ เปรียบเสมือนการจูนจิตให้โฟกัสอยู่กับสิ่งเดียวจนนิ่งสนิท เป้าหมายสูงสุดของสมถะ คือการบรรลุฌานสมาบัติ ซึ่งเป็นการกดทับกิเลสไว้ชั่วคราวด้วยอำนาจของสมาธิ หรือที่เรียกว่า วิกขัมภนปหาน วิปัสสนากรรมฐาน การฝึกฝนเพื่อสร้างปัญญาที่จะทำให้เรามองเห็นความจริงของสรรพสิ่ง เป้าหมายสูงสุดคือ การเห็นแจ้งไตรลักษณ์หรืออนิจจัง ทุกขัง อนัตตา ซึ่งจะนำไปสู่การตัดกิเลสอย่างถาวร หรือที่เรียกว่า สมุจเฉทปหาน The forty Protocols กรรมฐาน สี่สิบ กอง กับการเลือกปฏิบัติให้ตรงจริต การฝึกจิตไม่ใช่เรื่อง one size fits all แต่ต้องเลือกให้เหมาะสมกับนิสัย หรือจริตของแต่ละคน พระพุทธศาสนาจึงได้รวบรวมกรรมฐานถึง สี่สิบ กอง เพื่อเป็นเครื่องมือที่หลากหลายสำหรับคน หก จริตหลักคือ ราคะจริต ผู้มีนิสัยรักสวยรักงาม มักจะถูกแก้โดยการพิจารณาสิ่งที่ตรงข้าม เช่น อสุภสิบหรือกายคตาสติ โทสะจริต ผู้มีนิสัยโกรธง่าย กรรมฐานที่เหมาะสมคือ พรหมวิหารสี่คือเมตตา กรุณา มุทิตา และอุเบกขา ซึ่งช่วยให้จิตใจอ่อนโยน และสร้างความสุขในการอยู่ร่วมกับผู้อื่น โมหะจริต ผู้มีนิสัยเขลาหรือง่วงซึม ควรใช้อานาปานสติ หรือกสิณที่มีขนาดใหญ่ เพื่อกระตุ้นจิตใจไม่ให้ซึมเศร้า วิตกจริต ผู้มีนิสัยคิดมาก ฟุ้งซ่าน การกำหนดลมหายใจหรือกสิณที่มีขนาดเล็ก จะช่วยให้จิตใจรวมตัวและไม่ฟุ้งซ่าน ศรัทธาจริต ผู้มีศรัทธานำ การระลึกถึงคุณของพระรัตนตรัย เช่น พุทธานุสติ ธรรมานุสติ สังฆานุสติ จะช่วยให้จิตใจชื่นบาน พุทธิจริต ผู้ใช้ปัญญานำควรพิจารณาธรรมะที่ลึกซึ้ง เช่น มรณานุสติ หรือจตุธาตวัตวัฏฐาน เพื่อพิจารณาธาตุสี The Synergy สะพานเชื่อมระหว่างความสงบและปัญญา ในทางปฏิบัติ สมถะและวิปัสสนาไม่ได้แยกขาดจากกัน ความสงบจากสมถะเปรียบเสมือนพลังงานของสติ ที่จะทำให้จิตใจมีกำลังพอ ที่จะมองเห็นความจริงของสรรพสิ่ง กรรมฐานบางกองจึงมีความยืดหยุ่นสูง สามารถเป็นได้ทั้งฐานของสมถะและวิปัสสนา ตัวอย่างที่ชัดเจนคือ อานาปานสติ หากกำหนดลมหายใจเพื่อเข้าสู่ฌานก็เป็นสมถะ แต่หากใช้ลมหายใจเป็นฐาน แล้วพิจารณาการเกิดดับของกายและจิตตามหลักสติปัฏฐานสี่ก็จะเป็นวิปัสสนา หลักเกณฑ์สำคัญก็คือ สมถะสร้างสมาธิคือความสงบ และวิปัสสนาสร้างปัญญาคือความเข้าใจ ทั้งสองสิ่งนี้ต้องทำงานร่วมกันเพื่อให้การหลุดพ้นจากทุกข์เกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์ When things go wrong ภัยอันตรายที่ต้องระวัง การฝึกจิตก็เหมือนกับการออกกำลังกาย หากขาดความเข้าใจที่ถูกต้องอาจเกิดอันตรายได้ ภัยจากการติดรสฌาน ผู้ปฏิบัติบางคนอาจจะเพลิดเพลินในการให้จิตสงบ และความสุขที่ได้จากฌานมากเกินไป จนหยุดการฝึกวิปัสสนาทำให้กิเลสถูกกดทับไว้ชั่วคราว แต่ไม่ได้ถูกทำลายอย่างถาวร ภัยจากวิปัสสนูปกิเลส สิบสอง เมื่อผู้ปฏิบัติก้าวหน้าในวิปัสสนาจนถึงระดับที่เรียกว่า อุทยัพพยญาณหรือญาณที่เห็นการเกิดดับอย่างรวดเร็ว จิตจะมีความผ่องใสและเกิดอาการแปลกใหม่ เช่น แสงสว่างจ้า หรือโอภาส ปีติ สุข หรือความเชื่อมั่นอย่างแรงกล้า หากผู้ปฏิบัติหลงคิดว่าอาการเหล่านี้คือมรรคผลหรือนิพพาน แล้วหยุดปฏิบัติก็จะถือว่าเป็นการหลงผิดในสภาวะธรรม The ultimate goal จุดหมายที่แท้จริงของเส้นทางนี้ การฝึกกรรมฐานไม่ใช่เพียงการเทรนสุขภาพจิต แต่เป็นเส้นทางที่มุ่งสู่การหลุดพ้นจากความทุกข์อย่างแท้จริง แม้ว่าการเข้าถึงฌานจะเป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ และความรู้ในเรื่องนี้มีอยู่ก่อนพุทธกาล แต่หัวใจของพุทธกรรมฐานคือ การเปลี่ยนจุดมุ่งหมายสูงสุดจากการเข้าถึงฌานไปเป็นการใช้ฌานเพียงแค่ เป็นฐานหรือกำลังในการเจริญปัญญาเพื่อทำลายกิเลสอย่างถาวร เป้าหมายสูงสุดของสมถกรรมฐาน คือความสงบที่ละเอียดอ่อนและสูงสุด แต่เป้าหมายสูงสุดของวิปัสสนากรรมฐาน คือการเห็นความจริงของสรรพสิ่ง จนเกิดอริยมรรคที่จะทำลายกิเลสให้สิ้นไปอย่างเด็ดขาด และนำไปสู่การบรรลุนิพพาน การเดินทางของจิตใจนี้จึงไม่ใช่แค่การทำให้ใจสงบ แต่เป็นการผจญภัยเพื่อทำความเข้าใจตัวเองอย่างลึกซึ้ง แล้วคุณล่ะครับ วันนี้คุณได้ลองสำรวจโลกภายในของตัวเองบ้างหรือยัง